รหัส Panda K62J ลูกค้าขา Panda K62J อุ๊ยราคาดีอีกแล้ว ราคาดีอีกแล้วแม่ตัวนี้งาน 45 กิโลนะ เขาจะเป็นงานเชิ้ตยีนเนาะส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นงานแบบว่าเน้นผ้าบางนะลูกค้า ว้าวงานแบรนด์ด้วยเหรอของ Uniqlo มาค่ะ Uniqlo มาแล้วลูกค้าขาแล้วก็ตัวนี้นะบอกเลยว่าเป็นงานเชิ้ตยีนที่เน้นทางแฟชั่นเหมือนเดิมนะเน้นแฟชั่นอุ๊ยกระดุมมุกที่น้องเค้กถือซูมได้เลยนะลูกค้าต้องบอกว่าบางคนจะยังไม่รู้เนาะว่าสำหรับพวกงานเชิ้ตยีนอะไรพวกเนี้ยเขาจะไปลุ้นพวกกระดุมมุกกันด้วยนะเพราะว่างานกระดุมมุกเนี่ยบางทีเขาเอาไปขายทำราคากันได้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะสำหรับงานจีนอ่ะหนูบอกเลยพี่ไปเน้นเรื่องของงานผ้าสะอาดกับงานแฟชั่นได้อีกนะ
อุ้ยตัวนี้กระดุมมุก เราได้งานผ้าบางทั้งลูก
ใช่อ่ะกระสอบรีวิวสอเสือ01มีลูกค้า CF มาเรียบร้อยแล้วไวมาก กระสอบใหม่สอเสือ02มาค่ะพี่ขา01หมดแล้วนะ02มาเลยค่ะสอเสือ02ราคา
อุ้ย
2,900 บาทเท่านั้นทอมมี่มา ลูกรีวิวทอมมี่มาค่ะ
ลูกค้า
มา
สวยแบบไม่ต้องใช้หน้าม้าสวยแบ่บว่าไม่ต้องมีรีวิว
ใช ใช่
ลูกค้าแค่ดูงานถ้างานมันจะสวยชั้นผ้ามันก็สวยแม่
ใช่สวยแบบจริงใจนะลูกค้าขาตัวนี้นะใครจะรับลูกใหม่สอเสือ02ราคา 2,900 มาเลย
เมื่อกี้พี่อะไร
พี
พี่ทิพย์ทันไหม
่ ใครได้ลูกรีวิว
พี่ทิพย์เอาเป็นสอเสือ02ได้ไหมล่ะ
พี่ทิพย์สอเสือ
เอาเป็นลูกใหม่มา
02ยังว่างนะลูกใหม่ ใครจะรับลูกใหม่สอเสือ02มาเลยพี่ขาราคาดีมาก 2,900 บาทเท่านั้น2อุ้ยงานครอบด้วยน่ารักมาก 2,900 บาทเท่านั้นกระสอบรีวิวขายแล้วนะที่ F ติดน่าจะเป็นพี่จันทิมาเนาะพี่จันทิมา F ติดลูกรีวิวนะคะพี่ทิพย์กระสอบใหม่ว่างนะรับไหมกระสอบใหม่ 2,900 ราคาดีนะแม่ หนูบอกเลย ราคาดีตัวนี้นะแล้วก็บอกเลยว่าจำนวนแอบเยอะนะยีนชายมีพี่หนูเปิดงานแรกไปเลยนะยีนชายหนูเปิดกระสอบแรกเลยนะตอนนี้ยีนชายว่างแค่รีวิว1แล้วก็ใหม่อีก1นะเพราะว่าลูกค้า F ลูกใหม่ไปแล้วเนาะก็จะเท่ากับว่าลูกใหม่เหลือแค่1ลูกแล้วก็รีวิวอีก1ลูกนะพี่รอดูจบคลิปก็ได้ไปไล่ดูอูหูงานแฟชั่นมาก งานแฟชั่นมากลูกค้าขางานเชิ้ตยีนตัวนี้นะใครอยากได้นะลูกค้าขากระสอบใหม่นะสอเสือ02มาอุ๊ยสวยนะแล้วก็เป็นงานกระดุมมุกมาด้วย งานกระดุมมุกมาด้วยลูกค้าขาตัวเนี้ยมันเป็นงานคะชายหญิงนะคะชายคะหญิงลูกค้าขาต้องลุ้นอีกทีนะว่างานชายงานหญิงอันไหนจะออกมากออกน้อยนะทรงสวยมากเมื่อกี้ทรงครอบ ทรงครอบสวยมากบางตัวก็คือแบบออกสไตล์แฟชั่นด้วยนะคะลูกค้าขาแบบด้านหลังที่โชว์อยู่ในไม้อะเป็นงานแบบแฟชั่นลูกค้าขางานแต่งแขนแต่งคออะไรแบบนี้นะแล้วกระดุมมุกออกหลายตัวแล้วนะ
เยอะ
หนูบอกเลย กระดุมมุกออกหลายตัวแล้วด้วยพี่ขา
นี่กระเป๋าคู่
นี่โอ้โหกระเป๋าหน้าคู่มาเลยนะกระเป๋าหน้าคู่มาเลยยีนชายเมื่อกี้เท่าไหร่นะ 4,900 ไหมใช่ไหมพี่จำไม่ได้ เดี๋ยวเช็คให้สักครู่นะคะพี่ขา ยีนชาย
4,200
4,200 4,200 ค่ะพี่ขายีนชาย 4,200 บาทนะ
ลูกรีวิว 3,900 ยังว่าง
ใช่ส่วนลูกรีวิวนะหนูลดเพิ่ม300เหลือ 3,900 ยังว่างอยู่นะรีวิวยังว่างอยู่นะคะพี่ขาอันนี้ Uniqlo มาค่ะ ตัวนี้นะลูกค้ากระสอบใหม่ยังว่างนะรีวิวขายแล้วใครอยากได้ลูกใหม่สอเสือ02มาเลยลูกค้าขาสอเสือ02มาเลยราคา 2,900 บาทเท่านั้นแม่ 2,900 บาทเท่านั้นยืดสีแฟชั่นเปิดไหมเมื่อวานมีเปิดไปแล้ววันนี้จะเปิดอีกไหม
ลูกรีวิวขายไปยังเมื่อวาน
เมื่อวานขายไปแล้วค่ะ
ลูกรีวิวขายไป
ใช่
เดี๋ยวถ้าทันเดี๋ยวเปิดให้
เดี๋ยวดูให้นะคะพี่ขาพี่หญิงเนาะรอสักครู่นะเดี๋ยวหนูดูให้ถ้าทันนะนี่โอ้โหของลีมาค่ะแล้วเป็นงานแบบว่าแต่งขาดแบบงานปากงานแฟชั่นอะไรแบบนี้มาเลยนะคะลูกค้าขาใครที่ตามหางานแบบว่าสไตล์แฟชั่นแบบนี้นะต้องป้ายนี้นะเพราะว่าป้ายอื่นเขาจะเน้นแบบว่างานแบบว่า
เคไม่ต้องโยนมา
จริงจังนิดหนึ่งงานแบบโอ้โหเท่ๆจริงจังแต่อันนี้เขาจะแบบออกแนวสไตล์แฟชั่นนะคะลูกค้าขา นี่
แบบว่าไม่แบบเป็นยีนหนา
ใช่ มันจะไม่ได้ติดงานผ้าหนานะคะลูกค้าขาส่วนใหญ่อะมันจะเป็นงานยีนผ้าบางใส่ summer นี้ได้ขายได้เลย summer หน้าร้อนนี้นะคะลูกค้าขาตัวเนี้ยปังๆบอกเลยรอชมได้เลยค่ะชายล้วนมีไหมคะงาน
งานยีนชายล้วนยังไม่ม
ใช่จะยังไม่มีนะคะพี่ขาจะยังไม่มีนะ
ี แต่วันนี้เดี๋ยวมีเปิดงานพวกกางเกงชายกับพวกแจ็คเก็ตชายด้วยนะ
ใช่แต่ว่าวันนี้ถ้าเกิดเป็นงานชายอ่ะหนูมีเปิดยีนชายแจ็คเก็ตชายอะไรอย่างเงี้ยรอดูได้เลย
ขาสั้น มีหรือเปล่ารวมผ้า
ใช่รอได้เลยรายการเยอะมากวันนี้หนูบอกเลยว่า list มาแบบนับแล้ว40กว่ารายการอ่ะแต่ไม่รู้ว่าจะไลฟ์ได้โอ้โหสู้มากอ่ะจะเอาให้ทันนะลูกค้าขาพยายามเอาให้ทันเลยนะเนี่ยดูงานได้เลยนะคะชายค้าหญิงลูกค้าต้องลุ้นนะต้องลุ้นงานเลยตัวนี้เน้นงานใหม่จริงใหม่มากค่ะใช่ตัวนี้เน้นงานใหม่ผ้าสะอาดจริง
แล้วบอสเป็นคนเลือกเองจะไม่ใหม่ได้ยังไง
เลือกเองกับมือบอสคัดสรรมาเองค่ะ
ฝากเข้าไปกดติดตามเบสคิวนิพาพรด้วยนะคะ
<laughs> ฝากกดติดตามเนาะเนี่ยงานน่ารักลูกค้างานหญิงงานชายอย่างเงี้ยลูกค้าค่ะก็คือต้องลุ้นนะออกมาออกน้อยไปลุ้นกันอีกทีในกระสอบนะคะลูกค้าบางตัวก็คือแบบว่ามีงานแบบสไตล์แบบผูกเอวมาให้ด้วยนะงานแบบว่าเขาทำเป็นทรงผูกมาให้เลยแล้วก็ตัวนี้งานปักสวยมาก
นะคะ เท่าไหร่
งานปักมาจ้าYC ตู้ใหม่ใกล้มาหรือยังครับ
YC
ใกล้แล้วไหม
ใกล้แล้วประมาณไม่เกินกลางเดือนบอสคะพิมพ์มาหน่อย
ใกล้แล้ว ใช่
YC จะมาหรือยัง
<laughs> น่าจะไม่เกินกลางเดือน
YC จะมาหรือยัง บอกก่อนนะ YC 301M มาลูกค้าถามช่ำ
ใช่ใครรออยู่นะวันจองเอาให้ทันลูกค้ารายการที่เรารอกันอยู่วันเปิดจองอ่ะลูกค้าอย่าปล่อยหลุดกันนะเพราะว่ามีคนรอเสียบกันเยอะมากอุ้ยน่ารักมากอันนี้
เป็นวง
ใกล้แล้วค่ะบอสบอกว่า YC ตู้ใหม่ใกล้แล้วค่ะพี่ขาใกล้แล้วนะ
เตรียมเงินเตรียมตังเตรียมเน็ตแค่นั้น
ใช่เตรียมให้พร้อมเงินสำคัญเลยคือเงิน
ซื้อกับโกดังหนูลูกค้าไม่ยากแล้วก็คือมีบริการดูแลหลักการขายคือพร้อม
ใช่ ใช่
ไม่หวินวีไม่เวียงไม่เวียง
ไม่เหวี่ยงวีน
ไม่เวียงวีน
<laughs> นะพี่ขา
เตรียมเงินเตรียมตังเตรียมเน็ตแค่นั้นแหละ
จองไม่ยากบอกเลยของหนูจองไม่ยาก
แต่ก็ได้ไม่ง่าย
<laughs> ลูกค้าจะแบบว่าบางคนนะก็จะแบบโอ้โหขอบคุณแอดมินกันหนักมากเรื่องอะไรนะลูกค้าไม่รู้วิธี CF เราอธิบายกันแบบขั้นสุดอธิบายจนกว่าลูกค้าจะเข้าใจเลยนะเพราะว่า
เหมือนจับมือทำ
ใช่คือจนลูกค้าต้องบอกอ๋อเข้าใจแล้วเราจะอธิบายสุดๆคืออยากให้ทุกคนนะมีโอกาสได้ของกันทั้งนั้นเลย
ตอนนี้ หนุ่มๆสาวๆวัยรุ่นอย่าอาบูริจี้นะคะเพราะว่าคุณลุงคุณป้า F ฉ่ำ
ใช
คุณตาคุณยาย
่
F ระบบดูดเก่งยิ่งกว่าฉ่ำแม่ตอนนี้
ใช่ ตอนนี้ บอกเลยว่าลุงลุงป้าป้านี่เก่งกันทุกคนเลย F ระบบดูดกันเซียนมาก
คนที่ F ได้ส่วนใหญ่อะคือคุณลุงคุณป้านะฉ่ำนะ
<laughs> ถามเยอะนี่ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มวัยรุ่น
วัย50 60 up นะแม่ที่ F ได้ 40นี่ก็คือแบ่บมา40
<laughs> ใช
50 60คือ F ฉ่ำตอนนี้
ใช่ค่ะพี่จินดาลูกนี้ราคา 2,900 บาทค่ะพี่ขา 2,900 บาทนะคะรีวิวหนูขายแล้วหนูจะว่างกระสอบใหม่นะราคา 2,900 กระสอบใหม่สอเสือ 02นะ
เอาเลย แม่ได้เชิ้ตยีนผ้าบาง
ใช่จัดได้จัด
แล้วแบบว่าใหม่ขนาดเนี้ยลูกค้า 2,900 เอาไม่เอาแล้วได้แบบ100 กว่าตัวเลยนะ
ใช่สวยมาก
แม่ คุ้มมาก
เน้น อย่างน้อยอ่ะไม่เหนื่อยทำไม่เหนื่อยซ่อมแล้วลูกค้าเนี่ยสวยตัวเนี้ย
ใช่อันนี้ไม่เหนื่อยทำ
ไม่เหนื่อยทำแล้วเพราะว่ามันอาจจะแค่แบบว่าลูกค้าเอาจริงๆเอารีดไอน้ำก็ได้แล้วเพราะว่าน้องอัดก้อนเนาะอาจจะยับนิดนึงเอาไปแค่ทำให้น้องเรียบอ่ะขายได้เลยเพราะว่างานมันแบบว่าผ้ามันไม่มีกลิ่นผ้าไม่มีกลิ่นแล้วก็งานมันไม่ได้ติดผ้าช้ำเละเยอะเกินนะคะกระตุกฉ่ำเน็ตกระตุกหรอ บอสบอกกระตุกฉ่ำมาก <laughs> สู้ชีวิตมากเน็ตโกดังนี้นะ
อยากให้เห็นเราเตอร์โกดังเนี้ยใหญ่กว่าตัวใหญ่กว่าเครื่องโดรนอีกลูกค้าอีกนิดนึงคือจานทูวิชั่น ใหญ่มากเราเตอร์
ต้องบอกว่าปังปังทุกอย่างยกเว้นเน็ต
หาชู
อุ้ยน่ารักมาก
ฉ่ำเราเตอร์ตอนนี้
เออสวยสวยเป็นไงทรงนี้ก็สวยบอกเลย
เน็ตดีไหม เวลา งานสวยอะเน็ตชอบกระตุก
ใช่มันตกใจเน็ตมันตกใจไงเจองานสวยช็อก
โกดังหนูทำไมชอบโดนแกงอ่ะหนูงง
ใช่เข้าใจเลย
ทำไมโกดังหนูชอบโดนแกงโดนแกงทุกเรื่องไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามโกดังหนูจะโดนก่อนอันดับหนึ่งโดนแกงค่ะ
ปาดน้ำตา
ตอนนี้ปาดน้ำตา
ปาดน้ำตาแล้วก็ยิ้ม
ผ้าสวยมากแต่กระตุกแรงกว่าอุ้ยแรง
<laughs> ผ้าสวยมากแต่กระตุกแรงกว่า
กระตุกอยู่ปะไม่
กระตุกอยู่เหรอ
กลับมากระตุกอีกแล้วเห็นไหมหนูโดนแกงยิ่งกว่า
เราต้องทำไงดี
ว้าย
แป๊บหนึ่งนะพี่สู้อยู่
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงถ้าเกิดมัน
อาจจะดีขึ้นถ้ามันไม่หยุดเดี๋ยวแจ้งเข้ามาได้เลย
จะหยุดเอง
ถ้ามันไม่หยุดหนูจะหยุดเองนะโอเคไหลเรื่อยๆไหลเรื่อยๆไปเลยได้อยู่มา
พี่อย่าเพิ่งออกกันนะให้โอกาสหน่อย
อเบอร์คอมบี้
ให้โอกาสหน่อยกระตุกอยู่ ไม่กระตุกแล้ว
รอแป๊บนึงก็เอาผ้ายัดปากอยู่ไม่ให้กัดลิ้นกระตุก ชัก
อ๋อ งง กำลังมองหน้าไอพิงอยู่อะไร
งงเลยเล่นมุกทีทุกคนงง
คืออยาก
หุยงานปากสวยมากเปลี่ยนเรื่อง
เอาอยู่ดีก็เปลี่ยนไปงานปากงง
แล้วหนูบอกเลยนะลูกค้ากระสอบรีวิวกระดุมมุกออกเยอะนะรีวิวกระดุมมุกออกเยอะมากออกฉ่ำมากลูกค้าขางานแต่งกระเป๋า
ไม่รีวิวขายแล้วไม่ต้องอวยแล้วขายลูกใหม่
อวยไว้แกว่าลูกใหม่อาจจะดีกว่า
ลูกใหม่ผ้าสวยฉ่ำชั้นผ้าดีมากโผล่หน้ามาอย่างเก๋
อันนี้สวยมาก
เนี่ยใครที่มีหัวศิลป์
ใช่
เอาไปเพ้นสิคุณน้า
ใช่ลูกค้าใครที่เป็นแบบว่าสาย DIY นะเอาไปเพ้นเองได้นะแบบนี้ได้เลย
ใช่ทักมากคุณน้า
ต้องบอกว่ามีตัวเดียวในโลก
เพ้นเป็นหน้าแอดพิงก็ได้
ขายไม่ออกนะ
นี่ สวยจำ
โอ้โห ร้านไหนก็ไม่กล้าตั้งขายอะสิเสื้อยีนชายต้องรอย้อนดูเสื้อยีนชาย พี่ขาหนูยังอันนี้จะเป็นงานปนนะคะงานปนชายหญิงถ้ายีนชายล้วนจะยังไม่มีค่ะมันจะมีแค่งานกระสอบแรกที่หนูเปิดมันจะเป็นกางเกงค่ะพี่ขาอันนั้นจะเป็นกางเกงนะกางเกงยีนชายล้วนเลย เนี่ยโอ้โห แล้วตัวเนี้ยหนูต้องบอกว่าด้วยความที่มันเป็นผ้าบางนะ45 โลก็จริงนะแต่งานเยอะนะ
ไปซื้ออาร์มมาปากมารีดซื้อสีมาเพ้น
ใช่ ติดอาร์มอะไรอย่างเงี้ย
ตัดขอบได้หรือว่าร้อนแบบนี้ตัดแขนมันไปเลยสิคะคุณนา
ใช่ตัดแขนตัดขอบอะไรแบบเนี้ยลูกค้าเอาไปแต่งได้
ให้มันเกิด
อุ้ยบางคน
ตัดให้มันเกิด
เขาไปหาแบบว่าพวกดอกไม้ที่แบบอะไรนะมาติดตามแบบว่า
เป็นดอกไม้สด งานดอกไม้จริง
<laughs> ปากของตลาด
ดอกไม้เอามาติดแบบดอกไม้ปลอมมาเหมือนแม่ชม
ใช่ ใช่แบบแม่ชมเลยอุ้ยงานปักมิกกี้ ว้าว
ว้าวเนี่ยเอาสกรีนมาสกร่
ใช ลูกีค้าเข้าแอปส้มซื้องานสกรีนมารีดรีดรีดเลยนะอัพราคาได้นะบอกเลยแล้วก็
น รีดไม่เป็นทักมาเดี๋ยวจะสอน
<laughs> เหมือนที่บอกแล้วลูกค้าหรือหาพวกแบบว่างานดอกไม้แบบมาติดอะไรอย่างเงี้ยตามเสื้อสวยๆเลยลูกค้าค่ะอัพงานได้เลยนะตัวเนี้ยราคาดีแน่นอนถ้าลูกค้าเอาไปทำนะ
เห็นลายไอเนี่ยลาบูบู
ลาบูบูจัดไปเลยนะ
โกดังหนูมีคนนั่งเหมือนลาบูบูด้วยค่ะ
ลูกค้าค่ะ แรงมากหลายคนด้วย
อ่ะดูในราวหน่อยดูในราวหน่อย
รันในราวมาเลยลูกค้าราคาดีนะหนูบอกเลยตัวเนี้ยใครอยากได้ต้องห้ามพลาดนะใครอยากได้ต้องห้ามพลาดราคา 2,900 เท่านั้น 2,900 เท่านั้นจำนวนตัวหนูตีให้นะประมาณ 120-150 ได้ไหม
รีวิวขายแล้วบอกลูกค้าหน่อย
พี่พรพันธ์ขารีวิวขายแล้วนะจ๊ะรีวิวขายแล้วจ้า ลูกรีวิวขายแล้วนะถ้าพี่จะรับตอนนี้มันจะว่างแต่กระสอบใหม่ถ้าเป็นกระสอบใหม่นะ
ได้ไหม
ราคา 2,900 พี่ขาสอเสือ
แอดพิวออนแอดพิวออนลูกค้าเลย
02 นะรับหน่อยนะจ๊ะพี่จ๋า
พี่พรพันธ์
ได้ไหมจ๊ะลูกใหม่ไหมจ๊ะ
หนูว่าระดับพี่พรพันธ์แล้วอ่ะมันต้องเป็นลูกใหม่เท่านั้นในราคา 2,900
ใช่ ใช่เท่านั้นเลยอาจจะสวยกว่า
เพราะว่าลูกใหม่อ่ะมันเรียกชื่อพี่แล้ว
ใช่พี่พรพันธ์พี่พรพันธ์พี่พรพันธ์
จริง เอาเลยไหมถ้าเอาลองพิมพ์มาสอเสือ
สอเสือ02มาเลย
02 ลองพิมพ์มาก่อนคุณพรพันธ์
ลองดูว่าระบบจะดูดไหม
มันรู้สึกดีนะพี่เวลาพี่พิมพ์สอเสือ02มาแล้วมันมีระบบสรุปยอดให้พี่อ่ะมันรู้สึกแบบ
test ระบบ
พี่คือผู้ชนะ ของวันนี้
ลิงไม่เด้งคนอื่นแต่ลิงเด้งฉันเอาสินะสอเสือ02มาเลย 2,900 ราคานี้น่ารักสุดๆหนูบอกเลย
แล้วพี่พรพันธ์ก็ได้หายไปแล้วตอนนี้
หายไปแล้วกดบล็อกเพจ <laughs>
บล็อก
สาวสีรำคาญบล็อก <laughs>
กูไม่อยากได้ลูกใหม่ค่ะกูอยากได้รีวิว
มิดบอสบอกว่ามิด <laughs> หลอก
มิด มาใน
CF
คราบไปแล้ว
เป็นการหลอก CF นะคะ ไปแล้วเหรอเน็ต
เอาเนี่ยหลอกลูกค้ามากเน็ตหลุด
เห็นไหมมีแก๊งแบบว่าคอยดูอยู่ไง
ก่อนที่จะขายผ้าเป็นคอลเซ็นเตอร์มาก่อน
แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะลูก
เป็นแก๊งขายผ้าใบ ขายผ้าใบตามบ้าน ทำเคยขายผ้าขายผ้าใบมาก่อนเลย
เนี่ยสวยมากตัวนี้ น่ารักลูกค้าเนี่ยแบบนี้เอาไปแต่งได้นะใส่แบบแขนจ้ำอะไรอย่างเงี้ยได้แต่งงานเนี่ยงานพิมพ์ลงพิมพ์ลายงานสกรีนงานติดอาร์มงานปักมีมาหมดลูกค้าขาลุ้นได้เลยในกระสอบแล้วบอกเลยว่ากระดุมมุกก็มีให้ลุ้นนะ
พิมพ์ลง คุณพรพันธ์หายไปจริง
เขาบล็อกเราไปแล้วเขาบล็อกเราไปแล้วนะ
ได้เลยได้เลย
ใครอยากได้กระสอบใหม่นะลูกค้าขาสอเสือ02ตามมาได้เลยนะหรือว่า
นั่นไง
ว้ายรักมากพี่พรพันธ์
เป็นไง เป็นไง
เห็นไหมเรามาอย่างเป็นมิตร
เทคนิคการขาย
น่ารัก
มีความสวยเก๋พี่พรพันธ์
และเดี๋ยวเขา พิมพ์กลับมาพี่ลอง
เดี๋ยว
ลองว่าระบบหลุดไหม
ถ้าระบบมันส่งข้อความเข้าไปอ่ะ พิมพ์มาแจ้งหน่อยว่ารู้สึกอะไรบ้าง
เป็นไงพี่ลิงเด้งแล้วมันตื่นเต้นไหม
มันตื่นเต้น4กระสอบสุดท้ายเท่านั้น
เหลือแค่4กระสอบนะลูกใหม่ราคา 2,900 นะคะ4กระสอบ 2,900 ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ขาขอบคุณสำหรับลูกค้า F